สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตหอยปังนะครับ สัปดาห์ที่9นะครับสิ้นสุดสัปดาห์ที่9นะครับ วันนี้ไข่มา2ลังนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ตรงนี้ลังหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้อีกลังหนึ่งนะครับ วันนี้ไข่มา2ลังนะครับ มีลังหนึ่ง ทีนี้ไข่เยอะสุดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ ไข่มา18ลังนะครับ ถือว่าเยอะเยอะเลยนะครับ ผมกล่าวว่าที่นี่คงได้เยอะนะครับ น่าจะได้เป็นร้อยนะครับ ไม่ถึงนะครับ ได้48ลังนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ มันไข่เยอะวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับ จากนั้นมันก็ไข่ไม่เท่าไหร่ ไข่ไม่เยอะนะครับ แต่รวมแล้วก็ได้เยอะอยู่ ผมจดไว้นะครับ ผมจด ไว้หมดเลยนะครับ ผมทำตารางไว้เลยวันจันทร์ไข่เท่าไหร่อังคาร อย่างเงี้ย ผมจดไปเลยนะครับ ไม่งั้นเราจะจำไม่ได้นะครับ เนี่ยเมื่อวานถ่ายน้ำไปนะ เมื่อวานน้ำเสียนะครับ เสียหรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมว่าน่าจะเสียนะ เพราะเมื่อวานไข่เมือกมาเต็มเลยเต็มบ่อเลยนะครับ ก็เลยถ่ายน้ำ แล้วก็มองดูก็น่าจะเหลือประมาณ50โลได้มั้ง ประมาณนั้นแหละ ก็คิดว่ามันคงน่าจะได้ไข่อีกเรื่อยๆนะครับเนี่ย เพราะว่ามันยังตายไม่หมด ไม่ได้แช่งให้มันตายนะครับ แต่ว่า <laughs> มันยังเหลืออยู่เยอะอยู่นะครับ คือผมกล่าวผมคิดว่ามันคงจะตายเยอะกว่านี้ไง นะครับ คิดว่ามันคง เอามาเนี่ยมันคงจะตายเยอะแล้วล่ะอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเลี้ยงมา 2-3 เดือนเนี่ย กะว่าได้ไข่สัก100ลังก็ถือว่าผ่านแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันยังเหลืออยู่เยอะนะครับ เนี่ยใครที่เลี้ยงใหม่นะครับ ลองดูนะครับลองเอามาลองลงมาเลี้ยงดูครับ ผมว่ามัน เหมือนมันผมเลี้ยงมา 2-3 เดือนเนี่ยครับผมซื้ออาหารมาเนี่ย กระสอบนึงเนี่ยผมยังอยู่เลยนะครับ เนี่ย ใช้ไปหน่อยเดียวเองนะครับ ไม่เปลืองอาหารเลยนะครับ กูใช้ได้อีก ผมว่าอีก 2-3 เดือนแหละนะครับ เนี่ยมันไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะนะครับ ลงทุนแค่พันมันนะครับ เราลงทุนครั้งเดียวครับ พอรอบต่อไปเราก็ ขยายพันธุ์จากที่เราได้ไข่มานะครับ เราก็ลงทุนไปแค่รอบเดียวพอ นะครับผมว่าลองเลี้ยงดูครับ ผมว่ามันเลี้ยงไม่ยากนะ ผมลองเลี้ยงมันก็ไม่ยากนะครับเนี่ย แต่ว่ามันตายนะครับ มันตายก็ช่างมัน นะครับทำใจไว้แล้ว ผมทำใจตั้งแต่วันแรกที่ผมไปเอาแล้วครับ ผมขับรถไปเอาเนี่ยผมคิดไว้แล้ว นะครับ อย่างน้อยมาลงวันแรก ผมคิดว่าอย่างน้อยมันต้องตายอย่างน้อยเกือบ20โลแหละในใจนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ตายนะครับ หลังจากนั้นก็ตายมาเรื่อยๆนะ แต่ว่ามันก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ รับได้อยู่นะครับ เนี่ยลองลงทุนดูครับ ไม่กี่บาทนะครับ ลองสัก 2-3 โลก็ได้ครับ ลองเอามาเลี้ยงแล้วเราเก็บไข่มาอนุบาลแล้วเราก็ขยายพันธุ์ใหม่นะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนอย่างอื่นนะ อย่างอื่นนี่เสียค่าอาหารเยอะเลยนะครับ ปลาดุกอะไรพวกนี้ต้องเสียค่าอาหารนะครับ กบนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ กินสลวดครับ วันหนึ่งกิน 2,000 3,000 เลยนะครับ 5-6 กระสอบเลยนะครับ วันหนึ่งอะ อย่างนี้ก็ไม่ได้อะไรมากมาย ทีนี้ที่ผมเขาถามว่าทำไมถึงมาเลี้ยงหอย นะครับ ในกลุ่มในคนที่เคยเลี้ยงกบด้วยกันนะครับ ผมบอกว่าพอดีน้ำบ้านผมนะมันไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ยเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ ปีที่แล้วนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับ ได้ฝนมา3วันเอง นะครับ อย่างปีนี้ก็เริ่มไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองเลี้ยงหอยดูก่อน นะครับ ลองดูว่ามันเป็นยังไง ทีแรกผมตั้งใจเลี้ยงหอยขมนะ ผมไม่ได้กะเลี้ยงไอ้พวกไอ้หอยอะไรนี่ผมไม่รู้จักนะครับ พอดีเข้าไปในกลุ่มหอยหาหอยหาอะไรเนี่ยครับ ไปเปิดดูแล้ว เอ้ามันมีหอยแบบนี้ด้วยวะ อะไรเงี้ย มันมีหอยปัง หอยโข่ง หอยเชอรี่อะไรก็ไม่รู้ คือผมสะดุดตาหอยปังนะครับ เพราะว่า ผมไม่เคยได้ยินนะครับ เอาง่ายๆเลยผมไม่เคยได้ยินเลย หอยปัง ผมได้ยินแต่หอยโข่ง หอยเชอรี่อะไรเงี้ย ผมก็เลยลองเอามาเลี้ยงดูนะครับ ลองทดลองเลี้ยงดู แต่ก็ ที่ผ่านมาที่ลองเลี้ยงมาเนี่ย2เดือนนะครับ 2เดือนกว่าๆแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่าไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะแยะเลยนะครับเราลงทุนครั้งเดียวเลยครับ แล้วเราก็เก็บไข่เก็บลูกมาอนุบาลนะครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะเลี้ยงเนี่ยผมหาข้อมูลก่อนนะครับ นะสมมุติผมอยากเลี้ยงหอยปังเนี่ยผมไปหาก่อนว่าหอยปังมันคืออะไรนะครับ ผมก็ไปหาตอนแรกผมไม่รู้จักเลยนะครับ ไม่รู้จักเลยไอ้หอยปังหอยโข่งหอยเชอรี่เป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงไม่รู้เลยครับ ยิ่งไอ้ตัวนี้ยังไม่รู้เลยครับไอ้หอยปังเนี่ย ไม่รู้ว่ามันมีหอยปังด้วยซ้ำนะครับ เคยได้ยินแต่หอยโข่งหอยเชอรี่นะครับ ก็ลองมาเลี้ยงดูนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับ เท่าที่เลี้ยงมาได้ไข่มาเยอะนะครับ ตั้งแต่ลงมาเนี่ยประมาณ180ลังพอดีนะครับ รวมทั้ง2ลังนี้ด้วยนะครับ180ลัง แต่ว่าเวลามันเป็นตัวผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวเท่าไหร่นะครับ ลังหนึ่งมันเป็นกี่ตัวอะไรเงี้ยผมไม่เคยนับนะครับ ลังเล็กลังใหญ่อะไรเงี้ย บางคนเขาก็นับนะครับ100กว่าตัวมั่ง200มั่งต่อลังอะไรเงี้ย แต่ผมไม่เคยนับนะครับ เพราะว่าลองเลี้ยงครับ ก็เลยไม่ค่อยอะไรมากมายก็เลย แต่ตอนนี้จะไม่ลองแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ลองไม่ได้แล้วครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมารู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่เลี้ยงยากนะ แล้วก็มันไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะนะครับ ซื้อพันธุ์มาครั้งเดียวก็ลองอนุบาลตลอด นะ ลองเลี้ยงลองอนุบาลมานะครับ ก็ไม่ยากนะ แต่ว่ามันก็มีตายนะครับ ตายเยอะเหมือนกัน อันนี้ไม่ลองนะ อันนี้ลอง ผมจะลองดูสักปีมันจะเป็นไงนะครับ ผมอยากรู้นี่ผมลง นี่ผมทำบ่อเตรียมบ่อไว้เสร็จแล้วนะครับนี่ เตรียมบ่อไว้เรียบร้อยครับ ขนดินมาใส่เรียบร้อย แต่ยังไม่ได้ใส่น้ำยังไม่ได้ หาพันธุ์อะไรนะครับ ตอนนี้ราคาแพงอยู่นะครับ เดี๋ยวรอหน่อย ใส่ไว้จนข้าวออกรวงแล้วครับเนี่ย มีตรงนู้นอีกบ่อนะครับ เตรียมไว้3บ่อนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ผมอยากลองอยากรู้สักปี อยากรู้มันเป็นไง อันนี้ก็เตรียมไว้นะครับนี่ยังไม่เสร็จนะครับ ขนดินไม่ไหวครับเหนื่อย ร้อนด้วยนะครับ ก็จะลองเลี้ยงดูสักปีหนึ่งนะครับ แต่กบนี่ก็ทำนะครับกบเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทำครับน้ำไม่มีครับเหมือนที่บอกครับ มีบ่อไว้เพาะพันธุ์กบนะครับ ก็เดี๋ยวรอก่อนครับ ยังไม่ได้เพาะนะครับ อันนี้เผื่อลูกค้า กบเข้ามาดูครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมแอบซุ่มทำกบไว้ไม่มีนะครับบ่อเปล่านะครับ ไม่มีนะครับ แต่บอกไปแล้วครับ บอกว่าลองไปหาที่อื่นก่อนครับ ก็น้ำไม่มีจริงๆครับ น้ำแห้งจริงครับ ไม่งั้นผมก็คงทำกบไปแล้วครับ ตอนเนี้ย ก็ดีก็เป็นโอกาสดีอย่างหนึ่งนะครับ ว่ามันก็ลองมาเลี้ยงอย่างอื่นดูเป็นไง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ หอยปังนะครับ หอยปัง ก็ใครที่ลองเลี้ยงนะครับ ใครที่อยาก ทดลองมีคนถามผมมาเยอะนะ เรื่องเลี้ยงยากไหม ผมว่ามันไม่ยากนะ คือความคิดผมนะ ผมไม่รู้คนอื่นก็เลี้ยงยาก แต่ผมว่ามันเลี้ยงไม่ยากนะ มันก็ไม่ได้อะไรมันมากมาย น้ำเสียแล้วก็ถ่ายน้ำ นะครับ ตัวไหนตายก็จับออก นะครับ ไม่ให้น้ำมันเสียนะครับ อาหารก็ไม่ได้กินอะไรมากมายนะ ผมซื้อมากระสอบนึงอยู่เต็มเลยครับ อาทิตย์หนึ่งให้ครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้เปลืองอะไรเยอะแยะนะครับ เนี่ยมันลงทุนแค่รอบเดียวนะครับ แต่ว่ามันก็ ใช้เวลาเลี้ยงนานพอสมควรนะ ตั้งแต่ผมยังไม่เคยเลี้ยงขายนะ แต่ผมไปดูมานะครับ ตั้งแต่เราเลี้ยงอนุบาลมาตั้งแต่แรกเนี่ย รู้สึกว่าถึงระยะการขายเนี่ย น่าจะประมาณ 5-6 เดือนครับ แต่ถ้าบำรุงดีๆ เลี้ยงดีๆเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ แต่ยังไม่เคยนะครับ ยังไม่เคยนะ แต่ความคิดผมนะ ผมว่ามันน่าจะประมาณนั้นนะ มันใช้เวลานานนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่จะเลี้ยงก็ จะบอกไงดีครับ บางคนที่เขามองข้ามเพราะว่ามันใช้เวลานานเขาเลยไม่ค่อยอยากเลี้ยงกัน นะ แต่ก็มัน ยังไงครับ ถ้าเกิดเราเลี้ยงเนี่ย เราลงทุนไปเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงเป็นรุ่นๆนะครับ เลี้ยง สมมุติว่า เลี้ยงเป็นรุ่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 นนะครับ เดือนนึงขายครั้งนึง เดือนนึงขายครั้งนึง เดือนนึงขาย ผมว่าก็เลี้ยงได้นะ ใครที่ คิดอยากจะลองทำนะครับ ลองทำ ลองดู ลองศึกษาดูแล้วเลี้ยง ขายเป็นรุ่นๆนะครับ หรือไม่ก็ขายทีละเท่าไหร่ อย่างแบบ วันละโล 2 โล อะไรเงี้ยนะครับ วันละโลเงี้ย ผมว่ามันก็อยู่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้ลงทุนอะไรมากนะครับ ต่อให้เราเลี้ยงแบบมันขายไม่ได้จริงๆ มันก็ยังแบบ ยังเลี้ยงต่อได้ เพราะว่าเราไม่ได้เปลืองอาหารมัน นะครับ อย่างกบนี่ไม่ได้เลยครับ 3 เดือนไปแล้วเนี่ยเตรียมตัวได้เลยครับ กินแล้วครับ กินทุนแล้วนะครับ เนี่ย แต่เราก็ ลองคิดดูนะว่าเราจะลองเลี้ยง หรือว่า ยังไงนะครับ แต่ผมเนี่ยผมว่าผมไม่ลองแล้วผมเอาจริงแล้วนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเนี่ย คิดว่ามันคงจะตายเยอะกว่านี้นี่มันยังเหลือเยอะนะประมาณ50โลได้มั้ง50กว่าโลเลยครับ เพราะมองผมถ่ายน้ำนะครับผมมองอยู่ เนี่ยแล้วไข่มันก็ได้มาตั้งร้อยกว่าลัง180ลังนะผมกะว่าตอนแรกเนี่ยได้มาสัก100ลังเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ตั้งเป้าไว้แค่100ลังนะครับผมคิดไว้ตอนแรกนะที่ไปเอามาลงนะแต่ว่าตอนนี้มันได้เกินแล้วมันก็จะน่าจะได้อีกนะครับเนี่ย เพราะว่ามันยังเหลือเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ต้องคอยดูก่อนนะครับ ทีนี้ก็คิดว่าจะทำจริงๆแล้วนะครับลองดูสักปีนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกน้ำไม่มีครับน้ำแห้งนะครับ มันไม่แห้งอะแต่มันเหลือน้อยนะครับมัน เดี๋ยวพอถึงเวลาแล้วมันฉุกเฉินจริงมันจะไม่มีใช้นะครับก็เลยลองอย่างนี้ดูนะครับลองมาเลี้ยงอย่างอื่นดู ก็ดีนะตอนที่พอน้ำมันแห้งแล้วไม่มีน้ำเนี่ยก็ จะคิดมาทำอย่างอื่นก็โอเคอยู่นะครับก็ยังได้ อีกอาชีพหนึ่งนะครับเนี่ย เลี้ยงไม่ยากนะครับ อาหารก็ไม่ต้องเสียอะไรมากมาย อันนี้เตรียมบ่อไว้แล้วนะครับ ก็ นี่ครับเตรียมบ่อไว้นะครับผมเตรียมอย่างนี้นะผมไม่รู้ว่าเขาเตรียมกันยังไงนะผมก็เตรียมผมอย่างเงี้ยนะครับมันต้องมีดินมีอะไรเงี้ย ตอนแรกก็ไม่ได้ใส่ดินนะครับตอนเลี้ยงใหม่ๆนะครับไม่ได้ใส่หรอกนะครับ แต่มีคนก็บอกพี่อย่างพี่เขาที่เขาเลี้ยงก่อนเขาบอกนะให้ใส่ดินนะพอใส่ก็ไข่ปุ๊บปั๊บเลยครับ ก็เลยใส่ดินเลยนะครับ สั่งดินมาเลยครับ2 เที่ยว ก็เดี๋ยวจะลอง สั่งพันธุ์มาลงครับ ยังไม่เสร็จนะครับเหลือตรงนี้อีกบ่อนะครับเตรียมไว้ ว่าจะเตรียมไว้สัก3 บ่อ อันนี้ซ่อมแล้วนะครับใส่น้ำไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เตรียมไว้นะครับนี่อันนี้บ่อขนดินไม่เสร็จนะครับ ก็คือ ลองดูครับใครที่อยากเลี้ยงนะครับ ใครที่อยากเลี้ยงอยากทดลองเลี้ยงอะไรเงี้ย เลี้ยงไม่ยากหรอกครับ แต่ว่ามันตายมันตายนะครับ คือต้องทำใจนะครับต้องทำใจกับการตายของมันก่อนนะผมเนี่ยทำใจตั้งแต่วันไปเอาแล้วนะครับ นะเพราะว่าผมเลี้ยงกบครับกบนี่ตายวันหนึ่งโอ้โห เยอะนะครับตั้งแต่ลงเลี้ยงยันจับนี่ตายทุกวันนะครับ เนี่ยอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ก็ตายเหมือนกันเราก็ต้องทำใจไว้ก่อนนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจก่อนวันที่ผมไปเอาเนี่ยผมกะเอามาลงเนี่ยตายแน่ๆครับเป็นสิบสิบโลแหละครับ แต่ไม่ตายนะครับ ผิดคาดนะครับผมกะว่าเนี่ยเลี้ยงสัก2 เดือนเนี่ย ตายถ้าตายหมดได้ไข่สัก100 ลังเนี่ยผมก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับแต่นี่มันยังอยู่นะครับเนี่ย แต่ตอนนี้มันฝังอยู่นะครับมันจำศีลอยู่นะครับ เนี่ย ใครที่ทดลอง อยากเลี้ยงอยาก อะไรมีเด็กๆมีเด็กนะไม่รู้เด็กที่ไหนนะครับ วัยรุ่นอยู่นะครับไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะทักมาหาผมก็บอกอยากลองเลี้ยงนะครับ ก็ลองได้นะครับมันไม่ยากหรอกนะครับ เนี่ยเลี้ยงไม่ยาก เขาบอกเขามีบ่ออยู่ครับพ่อเขาเคยเลี้ยง ปลาดุกนะครับ ก็เลยบอกว่าถ้าอยากลองเลี้ยงก็ลองเอาไปลงดูนะครับลองหาพันธุ์ แถวๆใกล้ๆบ้านนะครับ หรือไม่ก็สั่งเอาให้พ่อสั่งให้แม่สั่งให้ก็ได้ นี่ถ้าผมส่งเป็นเนี่ยผมส่งให้ไปแล้วนะครับเนี่ย ผมส่งให้สักโล2 โลเนี่ย นะให้เขาไปลองเลี้ยงนะครับ ผมส่งไม่เป็นนะผมไม่เคยขายไม่เคยอะไรนะเลี้ยงอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับสัปดาห์ที่9นะครับได้มา48ลัง นะครับขอบคุณครับ